สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วในช่องของ NOEY ONEE Channel นี่นะคะ เราก็จะไปกางเต็นท์กันที่ขุนพระวอนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติที่อยู่ที่จังหวัดตาก
ทริปนี้บอกเลยว่าใช้คำว่าสวยเปลืองมากค่ะ ตลอดสองข้างทางที่เนยขับรถผ่าน ลมเย็นสบายมากๆ สีเขียวชอุ่มของต้นไม้ในหน้าหนาว ตัดกับสีฟ้าขาวของท้องฟ้าที่มีเมฆจางๆ ปลอบประโลมและเยียวยาจิตใจ ชาร์จแบตร่างกาย ให้พร้อมใช้ชีวิตต่อในวันถัดๆไป
หัวเลยกระเซาะกระเซาะ ทุกคน ไม่ไหวแล้วค่ะ หนาว เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ คือแบบเนยอยากตั้งกล้องยาวๆ แต่คือมือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มือมันเย็นอ่ะ เนาะ ทุกคน เราได้บัตรผ่านมาแล้วนะคะ สำหรับยานพาหนะนู่นนี่นั่นเนาะจุ๊บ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 
มาเที่ยวหรือมาพักครับ
มาพักค่ะ
มาพัก กางเต็นท์เอาเต็นท์มาเอง
เอาเต็นท์มาเองแล้วก็จองบ้านพักไว้หลังนึงค่ะ
นอนกี่คน สองคนครับสองคนสองคนหกสิบบาทครับ
สองคน โอเค
ขอชนหนึ่งใบครับ
ได้ค่ะป๊าป๊าถือเดี๋ยวหนูจัดการเอง ครับ ครับ
เที่ยวคือว่าไว้สแตมป์
อุ้ยพี่หนูอยากได้หนังสืออ่ะ
อ๋อนี่ในนี่เลยครับเล่มละหนึ่งร้อยครับ
โอโอเคโอเค เดี๋ยวลงมาทางนั้น
ที่จอดรถเข้านี่ก็ได้หรือว่าขึ้นไปเที่ยวข้างบนก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะเก็บรวบรวมตามเหมือนพี่จองกับพี่คัลแลนดีกว่า ใช่ คนเยอะมาก โอ้ my god ว้าว ใช่ครับ มันคือบ้านไผ่คือตรงไหน ทุกคนตรงนี้ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์หมดเลย เลยอะเลยจริงๆ คือแบบดู เราต้องหาร้านค้า เราไม่รู้หรอกค่ะว่าถูกไหม <laughs> เดี๋ยวขออ่านป้ายก่อน ร้านค้าใช่ไหม ร้านค้าสวัสดิการโอเคตรงไปค่ะป๊าป๊าเออ <laughs> เราขึ้นมาสูงมาก หนาวไหมคะ นู่นไงนี่อีกหนึ่งลาน สวยมาก เยอะ มากจริงๆ จะมาติดต่อเรื่องที่พักอะค่ะ
อ่าได้จองไว้ไหมคะจองไว้ชื่ออะไรคะ
จองไว้แล้วค่ะ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเนยจะพาเดินเล่นก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกางเต็นท์กันนะคะ ขุนพะวอนะคะก็คือนักรบชาวกะเหรี่ยงผู้กล้าหาญค่ะ อยู่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะนะคะ กลายเป็นวีรบุรุษคู่บ้านคู่เมืองของแม่สอดค่ะคำว่าพระหมายถึงนาย ส่วนคำว่าวอเพี้ยนมาจากคำว่าวานะคะ หมายถึงขาว รวมกันนะคะก็เป็นนายขาวค่ะ ท่านมีหน้าที่ป้องกันข้าศึกนะคะ ซึ่งเป็นชาวพม่าเนาะ ไม่ให้รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของแผ่นดินไทยค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้าบ้านแล้วนะคะ ซึ่งบ้านของเราก็นี่ค่ะ เป็นไผ่หกนะคะ บรรยากาศดีนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มเต็นท์อีกหนึ่งเต็นท์นะหมดยัง ไปแล้วค่ะ
ไปอะ หมดรถเลยบอก ที่พี่โตไป
แสงสวยจังเลยรอบนี้โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกางเต็นท์กันเลยมีมัดเมโลขายไหมแต่ว่าน้าเนยซื้ออันนี้มาให้นาเดียด้วย มาม่า spicy cheese อะ ซื้อของที่คุณชอบมาค่ะ
นั่นเลยรู้ด้วยเหรอแพ็กเกจมันเป็นยังไง
รู้ก็คุณโชว์ให้ฉันดูในไหนคะในที่เรียนพิเศษไง ใช่ไหมเห็นน้าเนยเปล่า
เห็น
เป็นเป็นยังไงบ้าง
เป็นปกติ
ปกติคือสวยหรือไม่
เป็นปกติ
คุณไม่ตอบคำถาม
ก็หนูก็ตอบแล้วเป็นตอบว่าเป็นปกติ
นู่นนู่น เชิญค่ะนะว่าเนยจะเปิดถูกฝั่งไหม เพราะว่าปกติเราจะเปิดผิดฝั่งตลอดเวลา ถูกเหรอเฮ้ ถูกได้ไง ผิดหรือเปล่า เอาหน้าไปฝั่งไหนอะเราตกลงกันว่าจะเอาหน้าไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ เอาผิดฝั่งทุกคน
เปิดถูกแล้วแต่ว่า
หมุน
ตั้งผิดฝั่ง เปิดถูกแต่ตั้งผิดฝั่ง ไม่ได้ทำหนักได้ไหมได้ไหม
มันจะไม่เสร็จเอาสิ
อาจจะไม่เสร็จ
เอาควันยางให้ทำเด็ดบ่เนาะ
ขอบ้าง
ให้เล่นให้มันทำ เออถูกเดียเก่งมากเอาตั้มตั้มตั้มดูสิทำไงระวังมือด้วยใช่
มันไม่เจ็บมือหรอก
ถูก มันมันไม่โดนมือมันไม่เจ็บมือครับถูกต้อง เอาเอาอีกออกแรงนิดนึงทำดีๆที่จะถ่ายรูปให้
เจ็บแล้ว
เออเสร็จแล้วตานี่นะ รองเท้านะโอเคแต่ระวังร้อนนะลูก
สบายใจ
พี่ชายได้ยินไหม สบายจัง
แล้วไม่ล้างไป
อันนี้เป็นบ้านน้าแบงค์กับน้าเนยไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านเรานะ บ้านน้าแบงค์กับบ้านน้าเนยนะ
นี่ไงกระจก
วันอ้อมไปเออ
พี่อาช่วยน้าเนยก่อสร้างเฉยๆนะ
บอกป๊าป๊าซื้อดีอาซื้อไหมชอบไหม
โอ้โห
ชอบไหม
ตอนมืดๆค่ำๆเราค่อยมาเนาะ
ไปเข้าบ้านนี่
พักก่อนเลย เดี๋ยวเป็นลม
ปิดประตูอีกบ้าง ตุ๊กตาปูนไหน <coughs> นั่นตุ๊กตาปูนไหน
โอเคขอบคุณครับลูก
สวยอ่ะ ไม่นะเขานั่งที่อาเสือ
อยู่มองแล้วก็บอกว่าสวยอ่ะ
เออปึ๊บ พอแล้ว
ได้แล้วเหรอไม่เห็นจะเหลืองเลยเดีย แซ่บไหมมันนุ่มใช่ไหมลูก
นุ่มกว่าเดิมมากหนูว่าตอนแรกมันก็นุ่มอยู่แล้วอะ หนูจะใส่สามอันเลย ทางนี้ก็สบายเลย
ไม่หรอกไม่หรอก
อร่อยมาก
เดียระวังนะนะแบงค์จะเปิดไฟนะลูก
นะแบงค์
โอ้ยนะเดีย นั่งยังไงทำไมถึง
อ๋อเหรอก็หนูก็เอาย่างย่างย่างพลิกพลิกพลิกไว้อย่างนั้นแหละแล้วหนูก็ จะเหลือโตะไหมอะ นั่นถือเวลาท้องฝาฮะ น้ำแบง
ครับ
นั่นคือเอาเอาไฟฟ้าบาคะเหรอ
ใช่
มันก็ศูนย์เหรอ